ซึ่งวันนี้ก็ได้เริ่มแล้วนะคะสำหรับงานเทศกาลเครื่องเงินเครื่องเขินเชียงใหม่ครั้งที่ 8 ส่งเสริมหัตถกรรมชุมชน เสริมสร้างศักยภาพการท่องเที่ยวชุมชน วัดศรีสุพรรณและจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่วัดศรีสุพรรณตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานเทศกาลเครื่องเงินเครื่องเขินเชียงใหม่ครั้งที่ 8 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนวัดศรีสุพรรณที่นำวัฒนธรรมภูมิปัญญา ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชน มาพัฒนาต่อยอด สร้างคุณค่าและมูลค่าอย่างสร้างสรรค์ เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวชุมชน สร้างโอกาส สร้างรายได้อย่างยั่งยืน และเพื่อประชาสัมพันธ์สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีค่ะ
ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย อาทิ การสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม กาดมั่วครัวเงินครัวเขิน กิจกรรมเวิร์กช็อป กิจกรรมนั่งรถรางชมงานศิลป์เยือนถิ่นงัวลาย และกิจกรรมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม โดยงานจะมีจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2569 ค่ะ
นั่นก็คือวันพ